เก้าอี้ตัวนี้ผมเนี่ยไม่ควรซื้อเลยนะครับผมนั่งเงี้ย คุณไม่ต้องกลัวว่ามันจะมีปัญหา จะเห็นว่าอันนี้คือสูงเกินสำหรับผมนั่งด้วย วัสดุที่เป็นตัวพลาสติกแบบไนลอนนะครับทำให้รับน้ำหนักได้แบบสบายๆ เบาะ ergonomic สามารถสไลด์ได้ ไม่ใช่เป็นการปรับให้เรารู้สึกนั่งสบาย มันคือการปรับให้เรานั่งให้ถูกสรีระถึงจะนั่งสบายสำหรับใครที่ตัวเล็กนะครับแล้วหาเก้าอี้สุขภาพไม่ได้เนี่ยวันนี้ผมมีเจ้าตัว Bewell Frosty นะครับที่เหมาะสำหรับคนที่มีส่วนสูงเนี่ยอยู่แค่ประมาณ 150ถึง160จริงๆสัก 165 เนี่ยก็ยังพอนั่งได้ ใครที่ตัวใหญ่ปิดคลิปนี้ไปได้เลยครับ
참 신기해. 너 없이 사라지는 거 보면.
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Extreme IT นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเรามีเก้าอี้สุขภาพนะครับสำหรับคนตัวเล็กๆ น่ารักน่ารักนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยค่อนข้างมินิมอลมากๆนะครับ หลายคนเนี่ยเคยดูผมรีวิวเก้าอี้ไปเนาะ เก้าอี้เนี่ยถ้าสมมุติเป็นพวกเก้าอี้ gaming เขาจะเขียนไว้เลยครับไซส์ L ไซส์ XL อะไรต่างๆ หรือว่าเก้าอี้สุขภาพเนี่ยเขาจะมีกำหนด limit เอาไว้ใช่ไหมครับว่าความสูง 190 เซนเนี่ยนั่งได้สบายๆ แต่ผมเชื่อได้ว่าคนไทยเนี่ยครับหลายๆ คนโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะครับตัวเล็กมากนะครับไม่สามารถนั่งเก้าอี้แบบตัวใหญ่ๆได้คือถามว่านั่งได้ไหมนั่งได้แต่เวลาที่คุณปรับเนี่ยมันจะไม่เข้ากับสรีระนะครับเพราะทุกครั้งที่ผมเคยรีวิวเก้าอี้เนี่ยผมบอกแล้วว่าคุณควรที่จะต้องลองนั่ง คุณควรที่จะต้องลอง test เพราะว่าเก้าอี้แต่ละตัวเก้าอี้แต่ละแบบเนี่ยมันจะมีสรีระที่ไซส์ไม่เท่ากันนะอย่างเช่น เก้าอี้ตัวนี้ผมเนี่ยไม่ควรซื้อเลยนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่าเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยเขากำหนดสเปคเอาไว้นะครับตั้งแต่โรงงานเลยก็คือเหมาะสำหรับคนที่มีความสูงประมาณ 150 จนถึง 160 นะครับก็อาจจะเกินได้นิดหน่อย 162 165 อยู่ range ประมาณนี้ แต่ถ้าสมมติคุณเป็นคนที่ส่วนสูงเกินไปกว่า 165 เนี่ยจะไม่ค่อยแนะนำแล้วนะครับเนื่องจากว่าเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยออกแบบมาเพื่อสรีระคนที่ค่อนข้างตัวเล็กนะครับอย่างเช่น ผมมีความสูงถึง 180 ใช่ไหมครับและถ้าสมมุติคุณลองดูดีๆ เวลาที่ผมนั่งในมุมมองท่านี้ครับคุณจะเห็นว่าตัวไหล่ของผมนะครับมันไปถึงตรงสุดคอแล้วนะแล้วถ้าสมมุติผมดึงคอให้มาสุดเนี่ยมันยังจะแทบรับบริเวณต้นคอผมไม่ได้ เพราะว่าส่วนสูงของคอผมเกินไป ถ้าสมมุติคุณต้องการนั่งท่านี้เนี่ยจะเห็นว่าตัวเนี้ยมันสูงเกินสรีระผมเป็นคนที่มีความสูงอยู่ประมาณ 180 ถ้าเกิดผมลองลดโหลดลงมาให้เหลือสัก 160 ผมจะลองนั่งเอียง อันนี้คือท่านั่งที่ค่อนข้างถูกต้องคือตัวหมอนตัวนี้มันจะรองรับพอดีคอนะครับแต่ถ้าสมมุติผมนั่งมาอย่างเงี้ยจะเห็นว่าการนั่งท่านี้มันจะปวดหลังนะครับผมลองหุบเสื้อมาให้เห็นตัวหลังตัวนี้มันจะไม่ได้มีการรองรับนะครับแต่ถ้าสมมุติคุณนั่งให้ถูกต้องตรงนี้ปุ๊บ สูงเกินแล้วจุดตรงบริเวณที่รับหลังตรงนี้มันก็จะไม่ได้รับบริเวณหลังของผมนะครับเนื่องจากว่าเก้าอี้ตัวนี้จะเหมาะสำหรับน้องๆตัวเล็กๆนะครับใครที่แบบตัวไม่ได้ใหญ่มากดังนั้นถ้าสมมติใครที่ตัวเล็กแล้วมีปัญหากับเก้าอี้ที่เคยไปลองนั่งมามันไม่ค่อยรับ support มันไม่ได้จุดเลยตัวนี้ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างเลยเรื่องของการปรับอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับอีกหนึ่งอย่างคือราคาเก้าอี้ตัวนี้ผมลองลุกออกมาให้ดูก่อนนะครับนี่คือดีไซน์เก้าอี้ที่บอกได้เลยราคาค่อนข้างมิตรภาพเนื่องจากว่าราคาตัวนี้เนี่ยอยู่แค่ 7,999 บาทเท่านั้นนะครับจากสเปคที่เขาให้มาเนี่ยถ้าเทียบเคียงกับพวกเก้าอี้ ergonomic ในท้องตลาดเนี่ยจะอยู่ประมาณ 15,000นะครับแล้วก็เก้าอี้ตัวนี้รับน้ำหนักเนี่ยผมบอกก่อนนะไม่ใช่ว่าเฮ้ยเหมาะสำหรับคนตัวเล็กแต่ว่ารับน้ำหนักได้ไม่เยอะตัวนี้รับน้ำหนักได้สูงสุดที่136กิโลนะครับก็คือว่าค่อนข้างแข็งแรงมากตัวด้านบนตัวนี้ที่เป็นในส่วนตัวหมอนตัวนี้ครับเขาจะปรับได้ทั้งหมด2ทิศทางด้วยกันนะครับก็คือทิศทางที่1คือปรับในส่วนของตัวนี้นะครับที่เอาไว้เหมือนกับขึ้นลงสรีระนะครับแล้วก็อย่างที่2ก็คือตัวนี้คือถามว่าเมื่อกี้จริงๆอ่ะผมจะปรับให้มันยกรับได้ไหมมันปรับได้นะแต่ว่าไหล่ผมก็จะแหว่งเข้าไปค่อนข้างเยอะซึ่งเขาบอกแล้วว่าไม่เหมาะสำหรับคนที่ตัวสูงมากนะครับเขาก็จะปรับในส่วนตรงนี้ขึ้นมาได้1ระดับแล้วก็เลื่อนลงแล้วก็ตรงนี้อีก1ระดับเพื่อให้มันเข้าที่กับสรีระของเรานะครับแล้วก็อย่างต่อมาอย่างที่2ตัวนี้นะครับเขาจะมีวัสดุพิเศษอยู่1ตัวนะครับที่มันดูเหมือนกับเป็นผ้าใช่ไหมครับแต่ว่าตัวนี้จริงๆไม่ใช่ผ้านะครับตัวนี้มันจะเป็นตัว ICE Mesh นะครับผมก็คือตัวผ้านี้มันจะมีความรู้สึกที่ค่อนข้างเย็นแล้วก็โปร่งอากาศมากๆใครที่แบบว่าไม่ได้อยู่ในห้องแอร์ใช่ไหมอยู่แบบห้องธรรมดาห้องพัดลมตัวนี้คุณเปิดพัดลมอัดหลังอากาศจะทะลุนะผมบอกให้เลยว่าเย็นสบายมากเหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้นั่งในห้องแอร์แต่ถ้านั่งในห้องแอร์อยู่เนี่ยก็สามารถใช้งานได้ทำให้มันไม่ร้อนนะครับแล้วก็ต่อมาในส่วนของตัวจุดรองรับ lumbar นะครับแน่นอนเก้าอี้ตัวนี้เป็นเก้าอี้รุ่นเริ่มต้นเหมาะสำหรับพวกนักศึกษาจบใหม่ first jobber คนที่แบบงบประมาณไม่ได้สูงการปรับเนี่ยอาจจะยากนิดนึงมันจะไม่ได้เหมือนกับพวกเก้าอี้ตัว top ๆถ้าสมมุติแบบมันจะมีเก้าอี้ Bewell อีกหนึ่งรุ่นที่มันจะเป็น Dynamic Lumbar นะครับตัวนั้นก็อยู่ประมาณแบบ10,000อะไรประมาณนี้ตัวนี้ราคาประหยัดเราจะต้องปรับเองถามว่าปรับได้ไหมปรับได้อย่างแรกเลยตัวนี้เขาจะมีปุ่มนะครับเวลาที่คุณหมุนเนี่ยมันจะดันในส่วนของตัวนี้ถ้าเราลองสังเกตดีๆว่าตัวรับหลังเนี่ยมันจะเริ่มไปชิดตัว ICE Mesh แล้วและนี้ก็ชิดเสร็จเรียบร้อยแต่ถ้าสมมุติคุณบอกว่าหลังคุณเป็นคนนั่งแล้วหนังโค้งอะไรต่างๆคุณบิดกลับเข้ามามันก็จะถอยห่างจากตัวผ้าทำให้การ support รับหลังเนี่ยมันจะมีจุดที่เปลี่ยนไปมันจะดันหลังเยอะดันหลังน้อยตรงนี้คุณสามารถปรับได้นะครับแล้วก็การปรับอย่างที่2ก็คือตัวเนี้ยตอนที่ผมนั่งจะเห็นว่ามันอยู่ห่างไกลจากหลังผมมากหลังผมเป็นคนสูงเนาะผมก็สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับขึ้นสุดอาจจะยังไม่พอหลังผมเพราะว่าเก้าอี้ตัวนี้มันเตี้ยเนาะแล้วก็อันนี้คือลงต่ำสุดสำหรับคนที่ตัวเล็กแบบ150อะไรประมาณนี้ก็จะรองรับได้พอดิบพอดีนะครับอ่ะทีนี้ต่อมาเก้าอี้ตัวนี้มีการปรับอะไรได้อีกนะครับแขนตัวนี้ผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเขามาในรูปแบบของตัว 3D นะครับที่เราสามารถปรับได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นการบิดซ้าย บิดขวา เดินหน้าถอยหลังแล้วก็สามารถปรับขึ้นได้โดยการกดไกด้านล่างตรงนี้นะครับกดปุ๊บแล้วก็สามารถปรับขึ้นลงได้ตรงนี้มีผลมากๆโดยเฉพาะเวลาที่เรานั่งกับตรงบริเวณโต๊ะคอมใช่ไหมเราใช้เงี้ยเราไม่อยากให้ไหล่ของเราปวดเกินไปมันสามารถปรับตรงนี้ได้ค่อนข้างอิสระนะครับผมแล้วก็อย่างต่อมาการปรับตรงนี้จะมี2จุดให้ปรับนะครับตัวจุดที่1เนี่ยจะเป็นการปรับโยกอันนี้จะเห็นว่ามันสามารถปรับโยกได้ถ้าคุณต้องการล็อกไม่ให้มันสามารถโยกได้คุณแค่ดันก็จะอยู่แล้วเห็นนะแล้วอย่างที่2ในการปรับนะครับก็คือให้คุณกดลงไปกดลงไปจะเป็นการปรับสูงต่ำเก้าอี้ตัวนี้จะปรับได้สูงเท่านี้ผมเป็นคนสูง180ถามว่านั่งได้ไหมเอาจริงๆมันก็สูงนะจะเห็นว่าอันนี้คือสูงเกินสำหรับผมนั่งด้วยถ้าจะเอาให้ผมนั่งพอดิบพอดีอ่ะ อันนี้คือสเกลที่ผมนั่งได้พอดิบพอดีคือขาวางเต็มตรงนี้ไม่ฉากจนเกินไปแต่ว่าด้านหลังมันจะเล็กไปนิดนึงนะครับส่วนใครที่ตัวเล็ก อันนี้คือเตี้ยไปสำหรับผมเพราะว่าขามันเริ่มเป็นทิศทางชันขึ้นมาก็150ผมว่านั่งได้แบบสบายๆเลยสำหรับความสูงระดับนี้นะครับพามาเขาจะมีในส่วนของตัวนี้ผมแอบตกใจมากปกติอ่ะเก้าอี้ในราคาแบบ 7,990 อ่ะเขาจะไม่มีมาให้นะครับแต่ตัวนี้มีมาให้นั่นก็คือในส่วนของตัวเบาะ ergonomic แบบที่มันสามารถสไลด์ได้ถามว่าสไลด์ไปเพื่ออะไรใช่ไหมครับผมลองยกให้ดูปุ๊บเฮ้ยผมเป็นคนขายาวนะยังสไลด์แล้วปรับนั่งได้นะอันนี้คือนั่งได้สบายผมจะนั่งได้เต็มแต่ตอนนี้ผมรู้สึกล้นเกินไปเราก็สามารถปรับระดับได้อีก ฮึบอยู่เลนส์ประมาณนี้นี่อันนี้ผมก็ถือว่านั่งได้สำหรับช่วงล่างอะผมรู้สึกว่าเก้าอี้ตัวนี้ค่อนข้างรองรับ support แต่ในส่วนของช่วงบนน่ะมันสำหรับคนที่ตัวเล็กมากกว่านี้นะครับก็ถือว่าปรับได้ค่อนข้างอิสระใครที่เป็นแบบว่าผู้หญิงตัวเล็กแต่มีความอวบอะไรอย่างเงี้ยน้ำหนักเยอะคุณสามารถปรับในส่วนบริเวณด้านล่างตรงนี้สบายแต่เรื่องความสูงก็อย่างที่บอกจะ support ที่ความสูงประมาณเท่านี้นะครับแล้วก็ต่อมาเขาจะมีกิมมิกนิดนึงก็คือในส่วนของตัวนี้ครับชวบวับนี่เอาไว้สำหรับวางอย่างนี้ได้นะคือคุณสามารถพิงแล้วคุณก็สามารถดึงอะไรตรงนี้ออกมานะครับหรือบางครั้งคุณไม่ได้เล่นคอมพิวเตอร์เนาะคุณเล่นโทรศัพท์มือถืออันนี้ผมล็อกมาเรียบร้อยนั่งเล่นโทรศัพท์มือถือได้ค่อนข้างยาวแล้วเรารู้สึกว่าไม่เจ็บจนเกินไปไม่นี่จนเกินไปนะแต่ว่าอันนี้มันอาจจะค่อนข้างห่างไกลกับสรีระผมไปนิดนึงก็ถือว่าโอเคอย่างที่ผมบอกหลายคนเคยซื้อเก้าอี้ ergonomic ไปเคยซื้อเก้าอี้สุขภาพไปพี่ทำไมผมนั่งไม่สบายเลยหนึ่งเลยเก้าอี้ก็เหมือนเสื้อผ้ามันมีไซส์คุณจะต้องซื้อให้ถูกไซส์อย่างที่2เลยเก้าอี้มันสามารถปรับได้เขาให้ปรับอะไรกรุณาปรับให้ครบนะครับแล้วค่อยมาบ่นว่ามันนั่งไม่สบายเพราะหลายคนเนี่ยซื้อไปโอ้นู่นนี่นั้นคุณต้องปรับก่อนนะครับมันจะสามารถปรับได้เยอะยิ่งเก้าอี้สุขภาพ ergonomic ราคาสูงมากเท่าไหร่มันจะยิ่งปรับรองรับสรีระเรามากขึ้นเท่านั้นแล้วการนั่งเก้าอี้สบายเนี่ยไม่ใช่เป็นการปรับให้เรารู้สึกนั่งสบายนะมันคือการปรับให้เรานั่งให้ถูกสรีระถึงจะนั่งสบายคือผมบอกงี้เก้าอี้บางคนเนี่ยจะชอบปรับให้เรารู้สึกนั่งในท่าที่เราชอบนั่งแต่คุณรู้หรือเปล่าว่าท่าที่เราชอบนั่งอ่ะอาจจะเป็นท่าที่ทำร้ายร่างกายของเราเราควรที่จะต้องปรับให้ท่านั่งถูกสรีระให้มันรองรับ support ได้ทุกจุดแล้วคุณจะรู้สึกว่านั่งเก้าอี้ ergonomic เนี่ยมันจะทำให้ลดอาการปวดเหล่านี้ลงไปได้ค่อนข้างเยอะมากต่อมานะครับในส่วนของตัวขากับตัวล้อกันบ้างตัวขาตัวนี้ครับเขาจะทำจากวัสดุที่เป็นตัวพลาสติกแบบไนลอนนะครับทำให้รับน้ำหนักได้แบบสบายๆอย่างตัวผมเนี้ยมีน้ำหนัก70ใช่ไหมครับผมนั่งเงี้ย คุณไม่ต้องกลัวว่าจะมีปัญหาเมื่อกี้อาจจะดูแบบแข็งไปนิดนึงเพราะว่าผมปรับโช้คเตี้ยสุดแต่ถ้าสมมติผมแบบ ฮึบเนี่ยน้ำหนักตอนกระโดดลงไปเนี่ยน้ำหนักเป็น100กิโล คุณไม่ต้องกลัวนะครับ ตัวโช้คสามารถซับแรง สามารถ soft แรงได้ระดับหนึ่ง แล้วตัวขาตัวล้อเนี่ยรองรับน้ำหนักได้สูงสุดที่ 136 กิโล คุณเป็นผู้หญิงตัวใหญ่ คุณเป็นผู้ชายตัวเล็กที่มีไซส์อวบ คุณสามารถนั่งได้สบายๆนะครับสำหรับเก้าอี้ตัวนี้แล้วก็ถือว่าเป็นเก้าอี้ ergonomic ในรุ่นเริ่มต้นนะครับราคา 7,990 บาทที่ค่อนข้างน่าสนใจ ส่วนอะไหล่อุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยเขารับประกัน 5 ปีนะครับ อันนี้คือโช้คฐานล้อถ้าเกิดมีปัญหารับประกัน 5 ปีนะครับ แต่ถ้าสมมุติคุณบอกว่าซื้อมา 7 วันมีปัญหานู่นนี่นั่นอะไรต่างๆเนี้ยเขาเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะก็ลองดูแล้วกันเดี๋ยวผมแปะลิงก์ใต้ description ไว้ให้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็แนะนำว่าให้คุณลองสำรวจก่อนว่าคุณสูงเท่าไหร่ คุณตัวใหญ่เท่าไหร่ หรือไปหาหน้าร้านลองนั่งดู แต่ถ้าสมมติคุณมั่นใจอยากจะสั่งออนไลน์เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับก็ลองดูแล้วกันสำหรับวันนี้นะครับผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้า สวัสดีครับ